แนะนำพันธุ์พริกน่าปลูก
ก็จริงๆเลยถ้าจะปลูกได้ทุกฤดูเนาะหลักๆเลยก็คือจะเป็นพริกจินดา
พริกจินดา
super hot
super hot
พริกกะเหรี่ยง
ครับผม
พริกมันมันเขียวสามารถปลูกได้ทุกฤดู
สี่ห้าตัวเนี้ยปลูกได้ทุกฤดูพริกจินดาครับอาจารย์เติ้ลยังไงครับ
ใช่ค่ะ อ่าพริกจินดาเลยจริงๆเราพบตามท้องตลาดทั่วไปเลยที่ขายนะคะเขาก็จะมีความเผ็ดแต่ไม่ได้เผ็ดมากเหมือนกับ
อืม อืม
super hot
อือหือ
ซึ่ง super hot เนี้ยบอกเลยว่าเผ็ด
ถึงใจเลยฮะ
ถึงใจค่ะ
คนชอบเผ็ดร้อนนี่ super hot เลย
ตำส้มตำ
โอ
อร่อยบอกเลยสามเม็ดรู้เรื่องและอีกอย่างหนึ่งคือ
้
super hot เม็ดเขาจะค่อนข้างยาวกว่าด้วย
อืม
ค่ะ
ครับ
แล้วก็พันธุ์ต่อมาเลยพริกกะเหรี่ยง
อืม
พริกกะเหรี่ยงเนี้ยมัน
ได้ยินบ่อยอะตัวเนี้ย
อ๋อคือจริงๆมันทนโรคได้ดีแล้วมันก็เผ็ด
อ๋อ
คนทั่วไปอะค่ะที่เขาปลูกไว้เป็นผักสวนครัวเขาจะนิยมปลูกพริกกะเหรี่ยง
อืม อืมอืม
ส่วนพริกมันอย่างเงี้ยค่ะพริกมันเขียวเนี้ย
อืม
ความที่ว่าเม็ดเขาใหญ่
อืม
ทนโรคดีด้วย
อืมอืม
ลักษณะพิเศษของเขาเลยก็คือผลใหญ่ยาวเนาะ
อืม
แล้วเวลาเขาสุกอะเขาจะไม่ได้เปลี่ยนเป็นสีแดง มันจะเป็นสีเขียวมัน
อืม เขียวมันมันอ่า
มันแบบเข้มเลยอะค่ะ
อ่า
ก็เลยนิยมเอามาแต่งหน้าหรือเอามาซอยโรยกับหน้าแกงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้วพอเราเลือกพันธุ์พริกที่เราชอบแล้วทำยังไงให้มันเจริญงอกงามครับอาจารย์ครับ
ค่ะ พริกอะไม่ชอบที่ชื้นแล้วก็แฉะถ้าเกิดชื้นแฉะเมื่อไหร่การเข้าทำลายของโรคอะค่ะค่อนข้างเยอะ
เขาชอบแดดไหมฮะ
ชอบแดดค่ะสี่พันนี้ชอบแดดแต่พันธุ์ที่ชอบรำไรก็คือพริกขี้หนูสวนมีอีกพันหนึ่งพริกขี้หนูสวนอะหลายๆคนอะเข้าใจว่ามันชอบแดด
ชอบแดด อ๋อ อืม
แต่จริงๆถ้าพริกขี้หนูสวนเราไปปลูกรำไรอะค่ะจะติดผลได้ดีอย่างเรื่องการเตรียมดินอย่างเงี้ยแนะนำเลยว่าควรจะต้องเตรียมดินที่ค่อนข้างมีความโปร่งร่วนซุย
ครับ อืม
เนาะก็อาจจะเพิ่มใบไม้หรือใบก้ามปูอย่างเงี้ยค่ะลงไปถ้าเราปลูกในดิน
แกลบได้ไหมอาจารย์
ได้ค่ะแกบก็ได้เหมือนกันค่ะ
อ่า อืม
แล้วอีกอันนึงเลยก็คือเชื่อว่าหลายๆคนอ่ะจะชอบซื้อต้นพริก
ตลาดเลยข้างนอกอ่า
ข้างนอก อ่าก็คือเป็นถุงเป็นถุงเนาะ
อืมถูกต้อง
หนึ่งเลยเวลาเขาขายลงถุงดำอ่ะ มีหลายต้น
ครับ
ในหนึ่งถุง
อืม
แนะนำเลยว่าควรจะแยกออก
แยกก่อนอืม
แล้วใช่แยกก่อนแล้วก็รากอะค่ะคลี่ออกเพราะรากเขาต้องขดแล้วก็ขุดหลุมให้ลึกคืบนึงแหละค่ะว่าง่ายๆ
ครับ นี่ คืบหนึ่งคืบหนึ่ง
แล้วก็กลบกลบเลยค่ะปลูกไปได้หนึ่งเดือนเขาจะแตกกิ่งมาใหม่
ครับ อืม
พยายามเด็ดยอดแล้วก็ตัดแต่งกิ่งให้มันโปร่งถ้ามันโปร่งแสงส่องถึงเขาก็จะติดดอกติดผลได้ดี
เวลาพุ่มมันแน่นใบมันเยอะเนี่ยแสงมันส่องลงไปไม่ถึง
ใช่ค่ะ ไม่ถึงแล้วก็มันก็เลยเกิดการสะสมของโรคด้วย
อืม
มันเอ๊ะทำไมเวลาเราปลูกไปแล้วเจอโรคเยอะจังอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผล
เข้าใจแล้ว
พริกน่ะบอกไว้เลยว่าเป็นพืชผักหลายฤดู
อ๋อเหรอครับ
ทำสาวได้
ครับ พริกทำสาว
ทำสาว
<laughs> ทำยังไงอาจารย์
เหมือนไม้ผลไงไม้ผลทำสาวก็คือตัดแต่งกิ่งพอมันติดผลผลเริ่มหมดปุ๊บเราก็เริ่มตัดแต่งกิ่งใหม่
เออ กิ่งไหนที่มันแก่แล้วอย่างนี้แหละฮะ
ใช่แก่แล้วเริ่มเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลอะไรเงี้ยเราก็ทยอยตัดไป
ตัดออก อ่า
เวลาเราตัดเงี้ยควรจะปล่อยความสูงอะค่ะจากพื้นดินประมาณ สามสิบเซน
อ๋อ
แล้วก็เลี้ยงกิ่งข้างบนอย่างเนี้ยก็คือแต่งแต่งตลอดอายุเป็นปี
หลังจากที่เราทำสาวพริกเสร็จปุ๊บเนี่ย ระยะเวลามันนานไหมครับอาจารย์เติ้ลกว่า
ประมาณสักหนึ่งเดือนเนี่ยเขาก็ติดผลใหม่
อ๋อก็ไม่นานเนาะ
แตกใบใหม่แล้วก็ติดผลใหม่
ก็ไม่นานคุณสามารถทำอย่างนั้นได้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็คือประมาณเดือนหนึ่งก็ได้กินเดือนหนึ่งได้กินไปเรื่อยๆเอ้ยมันต้องปลูกใส่แปลงปลูกใส่กระถางได้ใช่ไหมอาจารย์
ทั้งปี ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ได้ทั้งในแปลงแล้วก็กระถางถ้าเป็นกระถางควรจะเป็นกระถาง สิบสองถึงสิบห้า นิ้วขึ้นไป
ประมาณนั้นนะครับใครมีพื้นที่จำกัดก็ปลูกใส่กระถางได้
ค่ะ ค่ะ
และนี่คือเคล็ดลับดีๆจากอาจารย์เติ้ลนะครับขอบคุณอาจารย์เติ้ลมากนะครับและอย่าลืมติดตามบ้านและสวนปรึกษาหารือนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ฝากติดตามจักรวาลของบ้านและสวนด้วยก็มีบ้านและสวนนะครับมีรูม
ค่ะ
มี My Home
My Home
มี National Geographic นะครับมีบ้านและสวนเพชรมีบ้านและสวน Garden and Farm แล้วก็บ้านและสวน
Garden and Farm
Explorer Club ครับขอบคุณครับ
Explorer ค่ะ ค่ะ